เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV Gen สอง นะครับ รถราคาถูกมากๆเลยนะครับ คันนี้ครับ เครื่องเดิมด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เป็น CRV สองจุดศูนย์ ครับ Gen สอง ปี สองพันสอง ครับ แอร์เย็น ช่วงล่างมีดังนิดหน่อยนะครับ ภาษีหกใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ รถเดิมไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมครับ เล่มปิดไฟแนนซ์นะครับ รอประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ เล่มเอกสารชุดโอน รอปิดไฟแนนซ์ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ขายเงินสดที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับคันนี้ ตัวรถยังสภาพสวยปียังใหม่นะครับ ก็เป็นรถมือสองนะครับ ขายกันตามสภาพนี้ครับ ตามสภาพตามรูปนี้เลย แต่บอดี้สวยๆครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนได้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีนะครับ แถววัดพระเงินนะครับ ยังไงก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ ก็ติดต่อนัดหมายสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ครับภายในเบาะหนังยังสวยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ไม่ขาดไม่โทรม ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ ตามนี้ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนครับ บอดี้สวยๆ เครื่องสวยนะครับ เครื่อง วีเทค ด้านหลังนะครับ มีพื้นที่ไว้วางสัมภาระกว้างขวางเบาะพับได้นะครับ อันนี้เป็นสำเนานะครับ ก็รอปิดเล่มไฟแนนซ์ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ภาษีปีหกหกครับ ใช้กันสนใจก็ไปดูทดลองขับตัวจริงกันก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจก็เป็นรถที่สวยๆ คุ้มๆอีกคันหนึ่งนะครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ